เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันอะหนูเกิดปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมาในหัว
อะไรครับผม
เราจะเปลี่ยนให้จีเจใส่ชุดแบบนี้แทน
โอ้ my goodness
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พี่เจชอบมานั่งโต๊ะนี้ แบบมานั่งเล่นโทรศัพท์อะไรแบบนี้เนาะ
ก็เดินนะให้ว่า
อะไรอ่ะ พี่จะเซ็นเซอร์เองโอเค
เอา
กลางแขน
เอางี้
พันมา
เดี๋ยวรอ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราวางวิกไว้อะแล้วก็ปล่อยฉุบใครแพ้ใส่หนึ่งหนึ่งอันนี้ปล่อยฉุบกัน โอเคคนชนะ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ไปทุกคนเราไปดูวากัน บอกคนดูเยอะเราทำอะไรอยู่
อ๋อ ก็ตอนนี้นะทุกคนเรากำลังลองชุด costume นะคะสำหรับการถ่ายคลิปพรุ่งนี้นั่นเอง
ทุกคนน่าจะเคยเห็นหน้าตาคนนี้บ่อยๆนะคะชื่ออะไรคะ
พี่วุฒิครับ
ชื่อพี่อูถ่ายคลิปกับเราบ่อยมากทุกคนวันนี้เนี่ยจะแปลงร่างเป็นนางสงกรานต์ ว่าไป
พี่จะโตเป็นสาว
มา ดูจะโตเป็นสาวแล้ว อุ้ยทำไมหน้าม้าเป็นอย่างนั้น
โอ้
นี่ทุกคนอันนี้เป็นทีมงานในช่องเราอีกคนนะถ่ายคลิปกับเราบ่อยเหมือนกันชื่ออะไรคะ
พี่กัปตันครับผม
พี่กับตันส่วนใหญ่จะเป็นตากล้องเลยไม่ค่อยได้เห็นวันนี้เป็นตากล้องแต่งเป็นนางสงกรานต์เหมือนกัน
ตลกมากครับดูชุด
วันนี้พี่วุฒิจะโตเป็นสาวแล้ว
โตเป็นสาวแล้ว
นี่คือนี่นางสงกรานต์ของช่องเรานั่นเอง
นี่คือนางสงกรานต์ปีนี้ของพวกเราพวกเราจะไม่แต่งนะให้
อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะผม
วันนี้พวกเราก็รับบทเป็นสไตลิสต์ให้
ใช่แล้ว
ทีมงานก่อน
ตั้งชื่อเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันอะหนูเกิดปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมาในหัว
อะไรครับผม
คือว่าพรุ่งนี้จีเจจะมาถ่ายคลิปกับเราใช่ปะ
ใช่
แล้วจีเจต้องใส่ชุดแบบนี้แต่เป็นของผู้ชายใส่ชุดพี่หมื่นนั่นแหละแต่ว่าเราจะไม่ให้เจใส่ชุดพี่หมื่นเราจะเปลี่ยนให้จีเจใส่ชุดแบบนี้แทน
โอ้ my goodness
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราวางแบบนี้เจอาจจะไม่ใส่ก็ได้เราก็จะแก้โดยการเราอาจจะเอาไปวางไว้แต่ว่าเอาเนี้ยวางทับอันนี้นะแล้วก็ให้พี่ๆอ่ะไปหลอกจีเจว่าแบบว่าเฮ้ยใส่ชุดนี้ไปเปลี่ยนในห้องน้
เพิ่มความน่าเชื่อถือ
เฮ้ยเรามาทายกันว่าพรุ่งนี้เจจะมี react
คิดว่าน้องกล้าใส่น้องใจถึงอยู่
จริงเหรอ
ไม่แน่
เฮ้ยหนูว่าพี่เขาก็อาจจะใส่จริงก็แบบเดินไปในห้องน้ำจริงแต่แบบอาจจะทำใจอยู่นาน
แต่เขาคิดว่าเจอาจจะไม่ใส่
พี่ก็คิดว่าไม่ใส่แล้วกันนะ
เจอาจจะพูดแบบอาจจะเดินกลับมาแล้วแบบว่าอันนี้เหรอพี่หยิบชุดให้ผิดหรือเปล่า
ไม่เพราะว่าไม่น่าพูดอย่างนั้นเฮ้ยอาจจะแบบหยิบขึ้นมา
พี่
จริงเหรอตัวนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีแบบเฮ้ยใส่ยังไงอะพี่
ทุกคนเราสรุปกันแล้วนะ ก็คือเราอ่ะจะเอาอ่ะชุดที่ทีมงานใส่นี่แหละ ไปวางไว้
เพราะพรุ่งนี้เจเข้ามาเจจะนั่ง
ใช่พี่เจชอบมานั่งโต๊ะนี้แบบมานั่งเล่นโทรศัพท์อะไรแบบนี้
นั่งรอ
นั่นแหละแล้วก็จะวางไว้แล้วพอถึงเวลาเปลี่ยนชุดก็ให้พี่วุ้นหรือพี่กัปตันนี่แหละมาบอก นี่ทุกคนก็คือตอนนี้ทุกคนเห็นเวลาไหม คือตอนนี้มัน5 ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราพวกเราก็ต้องไปเตรียมตัวเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องถ่ายคลิปแบบทั้งวันเลย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อุ้ย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะแล้วก็มารอดู reaction ของพี่จีเจนะคะ
ว่าจะเป็นยังไง
ระหว่างนี้ทุกคนก็กด pause คลิปไว้นะแล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้เลยนะว่า reaction พี่จีจะเป็นยังไง
แต่มันน่าจะตลกมาก
ใช่งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้น้องจีเจมาถึงแล้วนะครับ เราตั้งกล้องแล้วครับเราดูนะครับว่า react จะเป็นยังไง
ไปอ่ะ
พี่เจชอบมานั่งโต๊ะนี้ แบบมานั่งเล่นโทรศัพท์อะไรแบบนี้เนาะ
โอเคพี่ว่าระหว่างที่เรารอน้องน้องก็อยู่เรามาสักแมท
กัปตันกับดีเจเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วกัน ฮะนี่ไงเดี๋ยวมีชุดให้เดี๋ยวใส่ชุดนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายชุดไทย
ถ่าย
ถ่ายอยู่
นี่ทุกคนตอนนี้นะคะพี่จีเจก็กำลังไปเปลี่ยนจุงกระเบนอยู่ในบ้านนะคะโอ้ยทำไม ทุกคนคือตอนเนี้ยเราตื่นเต้นมาก พี่เขาไปเปลี่ยนจุงกระเบนเพราะว่ายังไม่เห็นสบาย แต่เดี๋ยวถ่ายแบบ reaction ตัวเองกันอยู่ข้างในนี้นะ
ไอ้นี่มันต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อันไหนใช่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 
ใช่ของเอ้ยของ น้องจีเจจะอยู่ข้างหน้าของพี่อยู่ข้างหลัง
อันถอดเสื้อก่อนด้วยนะ
เอา
เซ็นเซอร์หมด
ไม่ต้องใส่นี่แล้วก็อันนี้ ไม่ฝากนะ
โอเคทำเองเป็นปะ
ไม่เป็น
ไม่น่าเป็นหรอก
ไม่เป็นไม่เคยใส่อ่ะ
ไปช่วยน้องเลย
เนี่ยเราทำเป็นไหม
ไม่เป็นพี่ก็ต้องให้คนอื่นใส่ให้ว่า
อะไรอ่ะ พี่จะเซ็นเซอร์เองโอเค เอากลางแขน
แล้วเมื่อกี้
กลางแขน
เดี๋ยวหุ่นนะ
ทำไมมันยานอย่างนั้นอ่ะเอาใหม่มา พันมา เอาจริงป่ะพี่ก็ไม่คุ้นเคยกับ มันต้องพับครึ่งเมื่อวานเนี่ยไม่พับครึ่ง เร็วเร็วไม่ทำเลยน้อง มันพี่ว่ามันต้องพับครึ่งว่ะ
ตรงกลางครึ่งหนึ่งเลยเหรอพี่
โคโล
ใช่ใช่น่าจะครึ่งหนึ่งปกติจับไว้ไง ก่อน
ไม่ใส่แค่นี้เหรอ
ปกติเขาไม่ได้ใส่เป็นเสื้อของ เอาไม่ใช่อย่างนี้เหรอจีเจ
แค่นี้เหรอ
จับไว้มา
ถามจริงพี่
จริง
พี่ไม่เคยลองใส่เหรอ
อ่ะจับใหม่เมื่อกี้รอบนี้มันต้องได้แหละพี่ว่า พี่ว่าใช่แล้ว ใช่ เรานี่ก็ใส่สบายเก่งกันเลย
ไม่ใช่อะไม่ใช่จริงๆหรอ
ทำไมของพี่วุฒิรู้สวย
เอายัดเข้าข้างในเปล่า
เฮ้ยมันต้องยัดเข้าไปไงด้วย
เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับผมเดี๋ยวลองไป
เจอะกำลังโดนที่ใส่สบายทุกคนได้ยินเสียงว่า มันไปดูไม่ได้ ทุกคนคือแบบเราสองคนอะอยากเห็น reaction ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราออกไปมันจะไม่เนียนไง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราวางวิกไว้อะแล้วก็ปล่อยฉุบใครแพ้ใส่หนึ่งอันนี้ดีเจกับกัปตันปล่อยฉุบกันว่าใครจะได้ไหนปล่อยฉุบกัน โอเคคนชนะ ไป
มันหลวมมันหลุดไปแล้ว
ผมให้เขาใหม่แฟนเรา เดี๋ยวเราก็ต้องหันหลังใส่ให้เขาดูก่อน ค่อยหันหน้าไปให้ เพื่อนๆที่น้องๆให้ทุกคนดูไปไหนแล้ว โอ้ยเจอตัวใหญ่ อันนี้ก็สีโคตรสบายเลย
โอ้อย่างที่ เหมือนเกาหลี เข้าใจอารมณ์ไม่ได้เลยผมเขาฝากผู้หญิง
ที่บอกมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอผมเขาฝากผู้หญิง
นั่งอยู่ข้างๆอมผม
แรงอ่ะ
หมายเลขหนึ่งน้อง น้องพี สวย ปิดหน้า สักทีน้องโชค
ใครให้เจ๊ใส่ชุดนี้เนี่ย ไม่ใช่ ใครให้เจ๊ใส่ลูกโหน่าสงสาร โดนแกล้งแล้ว
ตากล้องเลย
เจ๊โดนแกล้งแล้ว
โอ้ยเป็นเลย
ชอบชุดไทยป่ะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นเจ๊
ตากล้องเลยตัวการเนี่ย
รู้ได้ไงว่าพี่ตัวการ
ก็พี่ใส่ผมว่า
ก็พี่ใส่แล้วก็ใส่ด้วยเก่งมาก
เอาเลยพี่กับตอนใส่อ่ะ
ทุกคนเขาแกล้งเรารู้ไหมเนี่ยเขาแกล้งเรา เจ๊ตอนแรกอะหนูกับพี่ตาคุยกันว่าแบบยังไงเจก็ไม่มีทางใส่ใช่ปะ
โอ้
คุยกันว่าเขาเถียงกันว่าเจจะใส่หรือไม่ใส่
ใช่
คิดว่าน้องกล้าใส่น้องใจถึงอยู่
จริงเหรอ สรุปเฮ้ยหนูว่าพี่เขาก็อาจจะใส่
สรุปใส่นะ
หนูไม่คิดว่าเจจะใส่จริง
ๆแล้วเจไม่รู้ว่าเขาแกล้งเหรอ
ต้องทำคลิป
โอ๊ย แล้วคิดว่าเขาทำคลิปอะไร
ทำคลิปใส่ชุดเนี่ย
เขาคิดกันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
คนต้นคิดไม่ใช่พี่ผาคนต้นคิดคือพี่วาว
ก็หันไปเห็นพอดีก็แบบเกิดไอเดียขึ้นมา
พี่วาวได้แกล้งสำเร็จไหม
เชื่อสนิทเลยกะยืนมาปุ๊บถอนเลย
เฮ้ยเราสำเร็จอ่ะอุ้ยตื่นเต้นจะสำเร็จเป็นครั้งแรก
เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับการแก้ในวันนี้พวกเราสามคนก็ถือว่าสำเร็จ ปกติพวกเราแก้ไขไม่ค่อยจะสำเร็จเนาะ
ใช่แล้วพอครั้งแรกสำเร็จแล้วมันก็แบบตื้นตันใจ
แบบแล้วครั้งนี้แบบเขาเชื่อสนิทเลยอะ
ไม่มีความเอะใจเลย
เพราะว่าพวกเราคิดแผนกันมาดี
เราแบบความเนียนแบบเป็นนำความเนียนเป็น
เดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคน ถ้าทุกคนแบบอยากให้เราสามคนแกล้งใครอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้
หรือว่าจะให้แกล้งจีเจไหนก็ส่งคอมเมนต์มาได้คนเราจะไปแกล้งจีเจ แต่ครั้งหน้าเจก็จะไม่มาแล้วนะเพราะว่าเราแกล้งแบบนี้รอเล่น
ทุกคนที่ดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง WiwaWawow TV วันนี้พวกเรา6คนขอตัว
ถูกแล้ว
4 คน 5 คนขอตัวบ๊ายบาย
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์ รักกันนานๆนะเธอ